โอ้โหมันส่อง โอ้เกือบ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในสงครามเอ่อญี่ปุ่นเนาะบุญี่ปุ่นเนี่ยแหละเนี่ยเมเทนีวะ <laughs> เมเทนีอีสแลนด์ประมาณนี้นะก็บ่บ่บ่ฮู้บ่ปานใด
A few minutes later.
ปึ๊บปึ๊บอ่าเห็นศัตรูแล้วปืนปืนเฮาแฮงยิงรถถังก็ได้นะขอรีก่อนขอรีก่อนอืมโอ้โหโอ้โหมันเฮ็ดคือรถถังข้าศึกอ้าวบ่ถูกว่ะโอ้ยยิงรถถังบักใหญ่ยังบ่ถูกอื้อฮืออ๋อต้องโอ้เอ๊ะคิดว่าเราน่าจะได้เปลี่ยน <laughs> ปืนนี้ยิงยากเว้ยอื้อฮือโอ้จัดไปอุ้ยลอยน้ำอยู่มัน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 ลอยน้ำอยู่ชุดอุ้ยอุ้ยหนึ่งอุ้ยดีก่อนดีก่อนปึ้งอุ้ยอย่าอืมให้เขาใช้สไนเปอร์ใกล้ๆกันหนึ่งสองลอยน้ำมาแล้วอ้าวหมดเฮ้ยมันต้องขึ้นเนี่ยเหรอวะ มันอยู่ใส่มันอยู่ใส่ เฮ้ยแลนซอกจังสิอันตรายไป เจ็ด
Keep at them. We are winning this. Be aware that objective Able has been lost.
อุ้ย อุ้ย มีคนเห็นละ มีคนเห็นละ ไปก่อน ไปก่อน จุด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  อ่ะ จุดนี้เขาน่าจะได้เรียบร้อยแล้ว โอ้ จุดเขาเอง มันอยู่สาย เดี๋ยวเดี๋ยวมุบวิบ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 อยู่ อยู่ซื่อๆให้ดู อ้าวตายซ้ำ โอ้โหมันส่อง โอ้ เกือบ ให้ไปไวก็แม่นก่อนโอ้โห เมื่อกี้นี่น่าจะบ่รอดคันคันมันแม่นเลย หึโอ้โห อืม
Keep this up. We are almost there.
อุ้ยวิดน่าจะวิดหัว เอ้า อืมจุด V ก็น่าจะเป็นของเราแล้วตอนนี้ อ้ายศัตรูผู้น่าสงสาร อืม เพลงตึงสิชนะแล้ว อ๋อถูก <laughs> ชนะ โอเคก็จบกันไปในเกมนี้เนาะถือว่าเราชนะ สามร้อยสามสิบเจ็ด ต่อ ศูนย์ โอ้โห โอเค อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เนาะอย่าลืมกด Subscribe ให้ได้เด้อสำหรับผู้ใดที่เบิ่ง